สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อค่ะกับพลิกชะตาลิขิตรักกำจัดแค้นนะคะ เข้ามาแล้วค่ะนางเอกของพวกเราทั้งที่ก็พยายามนะคะ หลบเลี่ยงแต่ก็แหมเหยียนหวังก็เอาแต่ใจเนาะจะให้สาวเข้ามาอยู่ที่ในจวนของตัวเองนะคะ วันนี้หวังเยี่ยกลับมา การตรวจตาจัดการเรือนหน้าเรียบร้อยแล้วหรือยัง ซื้อจื่อเฟยโปรดวางใจบ่าวไปตรวจมา 3-4 รอบแล้วบ่าวไพร่ทุกคนล้วนระมัดระวัง ไม่กล้าบกพร่องต่อหน้าที่ เก้าหรัน ถอนหายใจโล่งอก เช่นนี้ก็ดี นี่เป็นครั้งแรกที่เหยียนหวังกับจวน อีกสักครู่ข้าก็จะต้องไปที่โถงด้านหน้า คารวะท่านพ่อสามี ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจเกิดเหตุผิดพลาดได้ เถามาม่า รับคำกล่าวว่า ซื่อจื่อเฟยโปรดวางใจ ตั้งแต่ท่านเข้าจวนมาเรื่องไหนๆก็จัดการได้ดี ท่านเป็นคนใจกว้างเมตตาผู้อื่น เข้าใจจิตใจบ่าวไพร่ชรา ไม่ให้พวกเขาทำงานหนักมาก ไม่ว่ายังจ่ายเบี้ยรายเดือน นั่นเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เงินชราภาพ ตอนนี้ทุกคนในจวน มีคนไหนบ้างที่ไม่บอกว่าท่านดี ใต้หล้านี้ไม่มีผู้ใดสมบูรณ์ดีพร้อมแบบท่านอีกแล้ว แม้ว่าเหยียนหวังสถานะสูงส่ง แต่ก็เป็นผู้มีเหตุผลที่สุด ท่านจัดการจวนหวังให้ดีเช่นนี้ หวังเยี่ยได้พบท่านก็มีแต่จะชื่นชม เก้าหรันได้ฟังแล้วก็มิอาจปฏิเสธอันใด แต่ไม่วายตำหนิแม่นมไปเล็กน้อยคำหนึ่งว่า เถามาม่ากล่าวอันใดกัน ข้าไหนเลยจะกล้ารับว่าสมบูรณ์ดีพร้อม อย่าได้กล่าวเช่นนี้เลยคนอื่นได้ยินเข้าจะกลายเป็นเรื่องน่าหัวเราะเยาะเอา จะเป็นเรื่องน่าหัวเราะเยาะได้อย่างไรกัน แม้ว่าบ่าวเป็นแม่นมท่าน แต่วาจานี้ไม่ใช่แค่บ่าวเยินยอเอง ตอนซื้อจื่อเฟยยังไม่ออกเรือน ผู้ใดเห็นผู้นั้นก็ชื่นชม เรียนพิณก็สามารถบรรเลงเพลงที่มีท่วงทำนองสนุกสนานออกมาได้ เรียนหมากก็สามารถคิดค้นหมากเรียงห้าแบบใหม่ขึ้นมาได้ยังติดตามฟู่เหรินผู้เฒ่าไหว้พระ ท่านไม่ต้องมีอาจารย์ก็เป็นเอง วาจากล่าวถึงความแยบยลแห่งพระธรรมออกมาได้ทันที ยังมีนิทานที่ท่านเล่าให้คุณชายน้อยฟังตอน10 ขวบนั่นอีก เฉินเซียง ช่วยมารดา ชาวประมงกับปลาอะไรนั่น ท่านตอนนั้นอายุเท่าไหร่กัน ถึงกับแต่งนิทานพวกนี้ได้ เทพธิดาบนสวงสวรรค์กลับชาติมาเกิดก็สมบูรณ์ดีพร้อมสู้ท่านไม่ได้ ซื้อจื่อเฟย นี่หาใช่เพียงบ่าวคนเดียวที่กล่าวเช่นนี้ สาวใช้ในจวนกัวกงทั้งหมดก็แอบคุยกันว่าท่านคือเทพธิดาเฉียนหนี่จากสวรรค์เก้าชั้นฟ้ามาจุติ เพียงแต่ชาติกำเนิดท่านด้อยไปสักหน่อย ไม่เช่นนั้นใหญ่ต้องมากล้ำกลืน ฝืนทนแต่งต่อจากภรรยาเอกคนแรก เก้าหรันปากถ่อมตน แต่ตอนเถามาม่าพูดนั้นนางกลับไม่ได้ขัด เพียงแต่อมยิ้มฟัง แต่พอพูดถึงชาติกำเนิดและการแต่งเป็นภริยาเอกคนที่สอง เก้าหรันก็ยิ้มค้างเล็กน้อย ก่อนรอยยิ้มจะเลือนหายไปอย่างกระทันหัน ชาติกำเนิดต่ำต้อยแล้วอย่างไร เป็นบุตรสาวอนุภรรยาแล้วอย่างไร กำเนิดจากภริยาเอกหรืออนุภรรยาไม่ได้เป็นปัจจัยในการประเมินผู้หญิงคนหนึ่งเสียหน่อย ขอเพียงนางแต่งไปได้ดี เป็นบุตรีจากสายอนุภรรยาแล้วอย่างไรกัน แม้เป็นบุตรีที่กำเนิดจากภรรยาเอกก็ใช่ว่าจะต้องมีชีวิตที่ดี ชาติกำเนิดสูงส่งแต่ไม่เป็นที่ชมชอบของบุรุษ ก็ย่อมนำพาตนเองไปสู่หนทางแห่งความตาย เกาหรันไม่คิดจะเอ่ยถึงอีกคนในวันสำคัญเช่นนี้ เป็นเรื่องไม่มงคล สีหน้าเกาหลันเย็นชาลง กล่าวกับเถามาม่า น้ำเสียงเย็นเยียบว่า เถามาม่า ท่านเกินไปแล้ว ท่านพี่เป็นพี่สาวคนโตของข้า ยังเป็นภรรยาแต่งคนแรกของซื่อจื่อ ผู้วายชนเป็นใหญ่ ข้ารักและเคารพพี่ซีเป็นอย่างมากมาโดยตลอด ข้ารู้ท่านไม่ได้หมายความเช่นนี้ แต่หากซื่อจื่อหรือผู้อื่นได้ยินเข้า คงยากจะคิดว่าข้าเป็นบุตรสาวของอนุภรรยา แต่กลับไม่เคารพพี่สาวที่เป็นบุตรสาวภริยาเอก คงต้องยุ่งยากยิ่ง วาจาเช่นนี้ห้ามกล่าวอีกรู้หรือไม่ เถามาม่ากับหนิงฝูสาวใช้ที่ติดตามออกเรือนมาพร้อมกับเกาหรัน รู้สึกไม่เป็นธรรม หนิงฝูกล่าวว่า ซื้อจื่อเฟย คุณหนูใหญ่ตอนอยู่บ้านก็ชักสีหน้าใส่ท่าน พอแต่งออกไปสองตาก็ยิ่งไม่เหลือบแล แม้กระทั่งแบบนี้แล้วท่านก็ยังคงยิ้มแย้มรับโดยตลอด ปฏิบัติต่อนางดั่งพี่สาวด้วยความจริงใจ คุณหนูท่านดีเกินไปแล้ว จึงได้ถูกคนเขารังแก เอาละเอาละไม่ต้องพูดแล้ว เก้าหรันขัดคำพูดสาวใช้ด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบแล้วเอ่ยต่อ หวังเยี่ยจากจวนไป3 ปี วันนี้กลับมาครั้งแรก พวกเราต้องจัดการให้ดี ขบวนรถม้าของท่านคงใกล้ถึงแล้ว พวกเราตามข้าออกไปรอที่หน้าประตูชั้นในกัน เถาหมาม่ากับหนิงฝูรับคำ ประคองเกาหรันเดินออกจากประตูชั้นในไป เถามาม่าเดินไปก็พูดไปไม่หยุด หวังเยี่ย3 ปีไม่ได้กลับเมืองหลวง พอท่านกลับมาเห็นจวนจัดการได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ต้องรู้สึกยินดีที่ได้สะใภ้คล่องแคล่วเช่นท่าน แต่งเข้าจวนเป็นแน่ บ่าวว่านะ ใต้หล้าเนี้ยขอแค่เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ชัดเจน ไม่ถูกอคติเรื่องสายเลือดภรรยาเอกอนุภรรยาบดบังความคิดล้วนแต่ต้องชอบคุณหนูสามไม่รอให้เกาหลันเอ่ยหนิงฝูก็แย่งพูดก่อนว่าใช่นะสิซื่อจื่อเฟยนั้นช่างเป็นดั่งเทพธิดามาจุติไม่มีผู้ใดไม่ชอบเพียงแต่น่าเสียดายที่หวังเยี่ยถูกทำให้ต้องเสียเวลาระหว่างเดินทางมาไม่ทันพิธีแต่งงานซื่อจื่อเฟยกับซื่อจื่อ พูดถึงตรงนี้เถามาม่าก็แอบเสียใจมาก จุดยืนนางเอียงมาทางเกาหลันย่อมรู้สึกว่าเกาหลันอะไรก็ดีไปหมด ส่วนการที่เหยียนหวังผู้เป็นเจ้านายใหญ่ของจวนมาไม่ทันพิธีมงคลของเกาหลันย่อมเป็นเรื่องน่าเสียใจยิ่งทว่าความเสียใจนี้หาได้เป็นความเสียใจของเกาหลันแต่เป็นของจวนเหยียนหวังเถามาม่ามองดูซ้ายขวาไม่มีคนก็ลอบกล่าวกับเกาหลันว่าซื่อจื่อเฟยเจ้าคะได้ยินว่าเดิมหวังเยี่ยคิดจะเร่งเดินทางให้กลับมาทันร่วมพิธีมงคลของซื่อจื่อทั้งยังนำกำลังพลส่วนหนึ่งผละแยกจากกองทัพเดินทางเป็นการส่วนตัวเพราะเรื่องนี้ แต่ต้องตำหนิที่ลูกสาวผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งล้มป่วย จึงทำให้ท่านต้องเสียเวลาเดินทางเจ้าค่ะ เดิมเกาหรันรู้สึกได้ว่าอยู่ในจวนเหยียนหวังวิจารณ์เหยียนหวังนั้นเป็นการไม่เหมาะสม หากมีใครมาได้ยินเข้าอาจจะเอาไปนินทาได้ แต่ไม่มีบิดามารดาสามีในงานมงคลสมรสก็เหมือนหนามแทงใจเกาหรันจริงๆตอนนี้พอมาได้ยินสาเหตุนางก็อยากรู้ขึ้นมาจึงมิได้สั่งให้เถามาม่าหยุดหากปล่อยให้อีกฝ่ายพูดต่อ ลูกสาวผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นใครกันเหตุใดจึงร่วมขบวนมากับหวังเยี่ย ไม่ทราบเจ้าค่ะได้ยินว่ายังเป็นเด็กสาวกำพร้าบิดานางช่วยชีวิตหวังเยี่ยเอาไว้จนตัวตายหวังเยี่ยจึงได้ช่วยเหลือนางทุกอย่าง เรื่องนี้ก่อนหน้าก็แพร่ไปทั่วเมืองหลวงเหมือนชื่อ จงหยงโห เกาหรันฟังถึงตรงนี้ก็ไม่ได้รู้สึกสนใจต่อ เด็กสาวกำพร้าบิดามารดามาพึ่งพาจวนหวังในเมืองหลวงก็แค่การปรากฏตัวของตัวละครเล็กๆเกาหรันฟังถึงตรงแค่นี้ก็นึกภาพไปว่าคนที่ใกล้มาถึงจะเป็นคนเช่นไรกันตั้งแต่พบก่อนเกาหรันก็สาบานไว้ว่าจะแต่งงานกับคุณชายทายาทเศรษฐีรุ่นสอง งานแต่งงานต้องยิ่งใหญ่อลังการต้องข่มเพื่อนนักเรียนหญิงทุกคน น่าเสียดายความฝันพบก่อนที่จะแต่งกับคุณชายทายาทเศรษฐีรุ่นสองยังไม่ทันเป็นจริงก็เกิดเรื่องขึ้น พอข้ามมิติเวลามาก็พบว่าตัวเองกลายเป็นสตรีขาวรวยสวย จึงดีใจจนไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว เกาหรันแอบนึกว่าโชคดีที่ตนเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็กหญิงไม่เช่นนั้นคงได้ถูกจวนกัวกงที่เหยียบย่ำคนต่ำต้อยยกย่องคนสูงศักดิ์บทขยี้ตายเป็นแน่ ต่อมามารดาเลี้ยงผู้ชั่วร้ายซึ่งเป็นภรรยาเอกของบิดาได้ทำเรื่องชั่วจนกรรมตามสนองตายจากไป เกาซีที่แย่งวาสนาแต่งงานนางไปก็ได้รับผลกรรมตอบแทนเช่นกัน ไม่ได้รับความรักใคร่โปรดปรานจากสามีทั้งยังด่วนตายจากไปอีกจึงทำให้นางก้าวขึ้นมาแทนที่ได้เกาหรันก็เหมือนนางเอกในหลายเรื่องสถานะบุตรสาวอนุภรรยาก็แค่การฝึกฝนประสบการณ์สุดท้ายนางก็ได้แต่งกับสามีที่ทรงอิทธิพลที่สุด รุ่นสองแห่งวงตระกูลเรืองอำนาจเนี่ยสุดยอดกว่าทายาทเศรษฐีรุ่นสองพวกนั้นในชาติภพก่อนเสียอีก เกาหรันรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตที่พลิกผันได้สวยงามเช่นนี้ของตนเองมาก บิดามารดาฝ่ายชายไม่ได้มาร่วมงานก็แค่ความเสียใจเล็กน้อย เดิมเกาหรันคิดว่าเหยียนหวังถือสาที่นางเป็นบุตรสาวจากสายอนุภรรยา แต่ตอนนี้ดูท่าแล้วก็แค่มีตัวนำฟากนั้นก็คือนางตัวร้ายเสแสร้งอ่อนแอที่กำลังจะมาถึงนี่มันช่างเป็นบทละครรูปแบบเดิมๆที่แสนจะคุ้นเคยเลยเชียวพระเอกนางเอกผ่านความยากลำบากจนได้มาครองคู่กัน ตอนเพิ่งแต่งงานก็จะมีหญิงสาวกำพร้าบิดามารดาบรรพชนเป็นผู้มีพระคุณมาขอพึ่งพิงต่อมาผู้หญิงแบบนี้ส่วนใหญ่ย่อมตกหลุมรักกู้เฉิงเหยาถูกความมั่งคั่งของจวนหวังบังตา จึงสนองบุญคุณด้วยการวางแผนหาทางเป็นอนุภรรยากู้เฉิงเหยาพอคิดถึงตรงนี้เกาหลันก็เผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนยิ่งขึ้นแต่แววตากับคมปราบเต็มไปด้วยความพร้อมประทะเกาหลันนำบรรดาสาวใช้มารออยู่ที่หน้าประตูชั้นในเกาหลันยืนโดดเด่นท่ามกลางผู้คนเห็นได้ชัดว่าเป็นเจ้านายของคนเหล่านั้นแสดงท่าทีดุจสตรีสูงศักดิ์ลีลาโอ่อ่าวางโตอย่างที่สุด นางยืนอยู่ครู่หนึ่งรถม้าในขบวนเดินทางของเหยียนหวังก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามา ทั้งยังมาถึงอย่างเชื่องช้ากว่าที่คาด ทุกคนมองไปก็เห็นกลุ่มนายทหารรายล้อมรถม้าคันที่สอง อารักขารอบคันรถอย่างระแวดระวังภัยเต็มที่ คนขับรถม้าไม่ทันระวังล้อรถสะดุดก้อนหินแค่รถม้าโยกไหวเล็กน้อยแทบไม่ทันสังเกต คนขับรถก็ถูกสายตาของพวกทหารถลึงใส่อย่างขุ่นเคืองคนขับรถมารีบหันไปกล่าวขออภัยผู้ที่อยู่ด้านในเก้าหรันเห็นดังนี้รอยยิ้มมุมปากก็ยิ่งกดลึกลอบมั่นใจในชัยชนะตน รอจนรถมาค่อยๆเคลื่อนมาหยุดลงอย่างระมัดระวัง โจเหมาเฉิงเคาะประตูรถม้าเอ่ยว่า แม่หนูหลินถึงแล้ว เจ้ายังรู้สึกแย่อยู่หรือไม่ ในรถม้ามีเสียงเคลื่อนไหวเล็กน้อย มือขาวผ่องข้างหนึ่งยกขึ้น บดบังเสี้ยวหน้า หญิงสาวบอบบางผิวพรรณกระจ่างใสผู้หนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าทุกคน เก้าหรันพอเห็นคนผู้นั้นก็รู้สึกว่าไม่ควรค่าให้ใส่ใจ ดังคาดคนตระกูลยากจนจะกระไลหนักหนา คนเช่นนี้แม้แต่ถือรองเท้าให้นางก็ไม่คู่ควร ไหนเลยจะแย่งชิงกับนางได้ เก้าหลันเพิ่งจะขยับไปก้าวหนึ่งกำลังจะเอ่ยวาจาก็เห็นหญิงสาวผู้นั้นยกชายกระโปรงกระโดดลงจากรถมา จากนั้นก็รีบหันหลังกลับไปประคองคนอีกผู้หนึ่ง ม่านรถม้าเปิดขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวก้าวผมสองมวย อีกคนประคองแม่นางผู้หนึ่งออกมา ปรากฏตัวต่อสายตาผู้คน พอทุกคนในจวนเหยียนหวังที่ยืนอยู่ตรงประตูชั้นใน เห็นคนที่ก้าวออกมาหลังสุด ต่างก็อดสูดลมหายใจอย่างคาดไม่ถึงไม่ได้ ตอนพวกนางเห็นหญิงสาวที่ลงมาจากรถม้าคนแรก มีคนไม่น้อยแอบนึกดูแคลน นี่คือตัวภาระที่ทำให้เหยียนหวัง ต้องเสียเวลาเดินทางหรือ ก็แค่นี้เท่านั้น แต่ความจริงแล้วนั่นเป็นเพียงแค่สาวใช้ พอเจ้านายตัวจริงปรากฏโฉม พวกนางได้เห็นใบหน้าหลินเหวยซี หลายคนถึงกับอึ้งตะลึงงัน แม้แต่ปากก็ยังหุบไม่ลงโดยไม่ทันรู้ตัว จิตใจชื่นชมความงามล้วนมีกันทุกคน แต่การประเมินสาวงามของแต่ละคนย่อมแตกต่างกัน แต่ละคนล้วนมีมุมมองเป็นของตนเอง บางคนชอบหญิงสาวที่ดูอ่อนแอน่าสงสาร บางคนชอบหญิงสาวที่ดูสง่างามเปิดเผย แต่ทว่าผู้ที่ค่อยๆก้าวลงมาจากรถม้าผู้นี้ แม้กระทั่งคนช่างติ ก็ยังติไม่ออกว่านางมีตรงไหนไม่น่าดู นั่นคือความน่าดูอย่างที่สุด งามล้ำเลิศอย่างที่สุด คนในจวนหวังเห็นแล้วได้แต่ตะลึงงัน เกาหรันกวาดตามองหลินเหวยซีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ก่อนจะไปหยุดที่รองเท้า คิ้วขมวดโดยไม่ทันรู้ตัว หลินเหวยซีถูกการเดินทางไกลเคี่ยวกรำจนซูบซีดอ่อนแรง สภาพย่ำแย่ไปหมด หากเป็นไปได้นางย่อมมิอยากจะเผยตัวต่อหน้าทุกคนในจวนด้วยสารรูปอ่อนแรงเช่นนี้ น่าเสียดายที่สุขภาพร่างกายไม่ยินยอมให้นางได้ทำตามใจ หลินเหวยซีถูกทรมานจนไร้เรี่ยวแรง จะขุ่นเคืองในใจได้ แต่ยอมพ่ายแพ้ก็ไม่ได้ ก็อย่างนี้ไปละกัน อย่างไรคนในจวนเหยียนหวังก็ไม่รู้ว่านางคือใคร สาวใช้ทั้งสองนางช่วยประคองหลินเหวยซีลงมายืนที่พื้นอย่างระมัดระวัง กองทหารที่อารักขารถมาแทบกั้นหายใจ จ้องมองการเคลื่อนไหวของหลินเหวยซี รอจนเห็นว่านางลงไปยืนบนพื้นได้อย่างปลอดภัยแล้ว พวกเขาจึงได้หายใจเป็นปกติ หลินเหวยซีกระชับเสื้อคลุมบนตัว แล้วก็แทบไม่ต้องรอให้เสียเวลา แวบแรกก็มองเห็นเกาหรัน เฮ้อ ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วัน น้องสาวนางผู้นี้เปลี่ยนไปราวกับคนละคน ทำเอานางแทบไม่กล้าทัก เกาหรันก็ปะทะสายตากับหลินเหวยซีพอดี ชั่วแวบที่สบตากับอีกฝ่ายนั้น นางรีบเก็บงำความไม่พอใจลง ก้าวลงจากบันไดพลางยิ้มอ่อนโยน คิดจะเข้าไปดึงมือหลินเหวยซี ท่านนี้ก็คือแขกผู้มีเกียรติที่ท่านพ่อกล่าวถึงในจดหมายกระมัง แม่นางมีนามว่าอะไรหรือ หลินเหวยซีเบี่ยงหลบมือเกาหลัน สีหน้าเย็นชาไร้อารมณ์ไม่แยแสสนใจ ตอบว่าข้าน้อยแซ่หลิน ซื้อจื่อเฟยเรียกข้าว่าเหวยซีก็ได้ ที่แท้ชื่อหลินเหวยซี เกาหลันแอบจิกชื่อนี้ในใจ จากนั้นก็รีบวางท่าทางเป็นเจ้าบ้านหญิง ยิ้มอย่างใจกว้างกล่าวว่า แม่นางหลินเพิ่งมาถึง เกรงว่าจะยังไม่ชินกระมัง น้องสาวไม่ต้องกลัว ให้คิดเสียว่าจวนเหยียนหวังเป็นบ้านของเจ้า ต้องการสิ่งใดก็มาบอกข้าได้เลย ซื่อจื่อเฟย บิดามารดาข้ามีข้าเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว เกรงว่าคงไม่อาจเป็นน้องสาวของท่านได้ หลินเหวยซีเผยรอยยิ้มออกมา แม้ว่าแววตามีรอยยิ้ม แต่น้ำเสียงกลับซ่อนเกล็ดน้ำแข็งเย็นชา ข้าไม่มีพี่น้องและไม่ชินกับการถูกเรียกขานเป็นพี่น้องกับผู้ใด ท่านเรียกชื่อข้าเถอะ กล้ามาเรียกนางเป็นน้อง เกาหลันมีเกียรติมาจากไหนกัน การพูดจากันไปมาเช่นนี้ทำเอาเกาหลันปั้นหน้าต่อไม่ไหว ในใจนางแอบนึกเยาะว่าอีกฝ่ายมาจากตระกูลยากจน กลิ่นอายตระกูลเล็กๆเต็มตัว ออกหน้าออกตาก็ไม่ได้แท้ๆ แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ เกาหลันก็ต้องยิ่งกระตือรือร้นต้อนรับ ระดับสูงต่ำทุกคนแค่มองก็รู้ได้ โจเหมาเฉิงได้ยินวาจาหลินเหวยซีก็ไม่รู้สึกแปลกใจสักนิด เขารู้ว่านอกจากหวังเยี่ยแล้วไม่มีผู้ใดรอดพ้นความเย็นชาของนางหนูนี่ไปได้ แต่จากที่ดูกันมาตลอดการเดินทาง โจเหมาเฉิงรู้ว่าหลินเหวยซีอาจพูดจาไม่ไว้หน้า แต่จิตใจนั้นดีเป็นที่หนึ่ง เขากลัวซื่อจื่อเฟยจะทำหลินเหวยซีลำบากใจ ดังนั้นจึงรีบก้าวออกมากล่าวว่า คารวะซื่อจือเฟยหวังเยี่ยเดิมคิดจะมาส่งแม่หนูหลินกลับจวนก่อน แต่ในวังเร่งให้ไปเข้าเฝ้า ท่านได้แต่ต้องรีบไปเข้าเฝ้า จึงให้พวกข้ามาส่งนาง ข้าน้อยจะเข้าไปคารวะซื่อจือที่เรือนหน้า แม่หนูหลินสุขภาพไม่ดี ล้มป่วยมาตลอดทาง ฝากซื่อจือเฟยดูแลชั่วคราว แม้โจเหมาเฉิงเป็นคนหยาบกระด้าง แต่คนพวกนี้ติดตามรับใช้ข้างกายเหยียนหวัง วิธีการพูดจาก็ย่อมเรียนรู้มาไม่น้อย เขากล่าววาจาได้มีมารยาทเช่นนี้ แต่แฝงความในให้เห็นว่าเหยียนหวังให้ความสำคัญกับหลินเหวยซีมาก ทั้งยังทิ้งคำพูดสุดท้ายเอาไว้ว่า ฝากซื่อจือเฟยดูแลชั่วคราว ความในในถ้อยคำนี้ทั้งเจ้าและข้าต่างรู้กันอยู่ เก้าหลันฟังเข้าใจแล้ว ในใจก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจ เด็กสาวกำพร้าบิดามารดา แค่หน้าตาสะสวยหน่อยก็เท่านั้น จะมาสู้ตนเองที่เป็นสตรีตระกูลสูงศักดิ์มีสถานะและได้รับการอบรมมาได้อย่างไรกัน เกาหลันลอบนึก เยาะหยันชายหยาบกระด้างผู้นี้ที่มีตาหามีแววไม่รู้จักแยกแยะสูงต่ำดีชั่ว แต่ใบหน้ายังคงสุภาพยามกล่าวอำลากับพวกโจเหมาเฉิงอย่างมีมารยาท จากนั้นก็แสดงความกระตือรือร้นพาหลินเหวยซีเข้าไปในเรือน เก้าหรันทักทายถามไถ่มาตลอดทาง วางท่าทางต้อนรับแบบเจ้าบ้านหญิงเต็มที่ หลินเหวยซีกุมเต้าอังมือเอาไว้ แสดงท่าทีเย็นชา ยอมลดตัวมาตอบบ้างเป็นบางครั้ง แค่คิดก็รู้ว่าในใจเกาหลันอัดอั้นเพียงใด นางเดินเป็นเพื่อนหลินเหวยซีไปตามระเบียงทางเดิน มีหลังคาคุมที่คานสลักลายลงสีสวยงาม พางลอบหันไปมองใบหน้าด้านข้างของหลินเหวยซี เห็นขนตายาวงอนแล้ว เกาหลันอยู่ๆก็มีความรู้สึกเหลวไหลอย่างที่สุดผุดขึ้นมา เหมือนว่าคนที่เดินอยู่ข้างกายนางมิใช่หลินเหวยซี ซึ่งเป็นเด็กสาวกำพร้าบิดามารดา เข้ามาหาที่พึ่งพิงในเมืองหลวง แต่เป็นเกาซีที่แต่เล็กก็เหยียบอยู่บนก้อนเมฆเอาละค่ะเพื่อนๆคะสงครามน่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ <laughs> โอ้โหหลินเหวยซีของพวกเราเชิดสุดฤทธิ์นะคะ ก็ใช้คำแบบบรรยายได้ดีมากๆเลยนะคะ ประมาณว่าเกาหรันเนี่ยอยากจะ show off อะไรว่าตัวเองเป็นนายหญิงของบ้านก็โชว์ไปนะคะ ส่วนหลินเหวยซีของพวกเรานั้นบางทีก็แบบลดตัวลงมาพูดคุยด้วยบ้างนะคะ ใช้คำนี้เลย <laughs> เอาละค่ะ เรื่องราวมันๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะคะ กับเรื่องพลิกชะตาลิขิตรักกำจัดแค้นค่ะ สวัสดีค่ะ